สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา แนะนำหรือไกด์ วิธีการตั้งจุดต่ำสุดของสินค้าและออก RFQ อัตโนมัตินะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวสินค้ากันก่อนนะคะ ว่าจะใช้เป็นตัวไหน ตัวน็อตตัวนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เรามี on hand อยู่ สิบห้า ตัวนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการกำหนด ตัวจุดต่ำสุดก่อนนะคะ เราก็มาที่ ReOrdering Rule ตรงนี้นะคะ อ่ะก็ create อ่ะเราจะให้มันเข้าที่ stock อ่ะ Warehouse Stock แล้วก็ min quantity เท่าไหร่ เราจะให้มัน อ่ะซื้อก็ต่อเมื่อเหลือ สิบ ตัว ซื้อ จนถึง สิบห้า อ่า ซื้อจนถึง ห้าสิบ อย่างนี้นะคะ อ่า มันก็ทำการเซฟเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาดูที่ตัวสินค้าต่อนะคะ อันนี้เราต้องมาที่แถบ Purchase ก่อนนะคะ เพื่อทำการกำหนดข้อมูลที่เราจะทำการสั่งซื้อ นี้ก็ เลือก Vendor ค่ะ อ่า อันนี้เราก็จะซื้อกับ vendor ชื่อนี้ สิบ ชิ้น แล้วก็ใส่ราคาไปชิ้นละเท่าไหร่ก็ชิ้นละ ยี่สิบ บาท เราก็ทำการเซฟนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปอีกออเดอร์หนึ่งนะคะ เราก็จะทำการ ขาย สินค้าที่ ชื่อนี้นะคะ เราจะขายทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ การเซฟ แล้วก็ confirm เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ หน้า Purchase นะคะ หน้า Purchase เนี่ยเขาก็จะมีการตั้ง RFQ มาให้อัตโนมัตินะคะ ว่าเป็นเป็น vendor อะไร ทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วก็ราคาเท่าไหร่ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ ไอ้ตรง สี่สิบเอ็ด เนี่ย ไม่ใช่จำนวนที่เราตั้งตรงนี้นะคะ แต่จะเป็นจำนวนที่ เป็น min กับ max ของ ReOrdering Rule นะคะ ที่มันจะซื้อให้ครบ ห้าสิบ ตัวนะคะ ตามที่เราตั้ง อ่าแล้วก็ราคาก็จะเป็นราคาตาม หน้า Purchase ตรงนี้นะคะ แถบ Purchase ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรา ครั้งนี้เราไม่ต้องการซื้อกับ Supplier หรือว่า Vendor เจ้านี้เราก็สามารถเปลี่ยนข้อมูล Supplier หรือ Vendor ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ Save Confirm Order แล้วก็ทำการรับสินค้าเข้าปกติเลยค่ะ อันนี้ทั้งหมดก็จะเป็น ขั้นตอนการทำตั้งจุด ต่ำสุดสินค้าและออก RFQ อัตโนมัตินะคะ